เฮ้ย The Laststand ฟื้นคืนชีพไอ้บิว
เรากลับมาแล้ว
Looks like we're gonna have to walk out of here. I got a bad feeling about this.
สมมติ ว่าเราออก
Ooh, it passed.
อันนี้มันเป็นเนื้อ เรื่องเสริมเหรอหรือว่ายังไงวะหรือมันไม่ใช่
I think we're gonna be just fine.
เรื่อง
Come on,
ต่อ
let's move.
ต่อจากไอ้บิวตาย
เดี๋ยวไอ้บิวมันฟื้นคืนชีพได้ไงก่อน <laughs> มันตายห่าแล้ว
นี่
Weapons here.
ตายหาก็ฟื้นขึ้นมาไงรออะไร
อ๋อนี่คืออันว่านี่คือศพบิวเก่าใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
นี่คือศพบิวเก่า
มาศพบิวเก่า
ไม่รู้ใช่เปล่า
ไหน ไหนวะ
ใครแม่งทะ
ศพบิวอะไรนี่ ไม่กูฟื้นขึ้นมาจากการขอพรชุบชีวิตมาแล้ว
เอาวะ ไปลุยเลยดีกว่า
ลุงกลับมาแล้วหนู ไอ้หนูหนูลูกๆหลานๆกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้วกูกลับมา
แล้วมันก็กลับมาแล้วเหมือนกันในซอมบี้พวกนี้
รอบที่แล้วกูยังไม่ได้ เลี้ยงอะไรกว่าเลี้ยงเหล้าให้มึงเลย กูกลับมาเลี้ยงเหล้าให้มึงเนี่ยมึงรู้ไหม อ้าวเจอแล้ว
เอ้ย
นี่
ฟาดมันฟาดมัน
อบิวกลับมาแล้วคน
อยู่กลับมาแล้วเอ้ยผีร้องไห้อยู่
ไหนอะ
มากูยิงแม่งไปแล้ว โอ้โหเลือด อุ้ยด่านใหม่นะเนี่ยมันเป็นด่านใหม่เนี่ยไม่เคยเล่นเลย
งงเหมือนกัน เจอ โอ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ต้องไปทางไหนอ่ะ ทางมันตันน่ะ
อยู่ป่าเปล่า งงเหมือนกันไปทางไหนเนี่ยงง
เฮ้ยนั่นปะ นั่นไหม
อะไรอ่ะ
มันเป็นสะพานนะทะลุเป็นอุ้ย
ใช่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 เลย
โอ้โหดูมันดิโอ้โหเยอะชิบหายเลย
เนี่ย
อย่ายิงอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
เก็บระเบิดแล้ว ระเบิดระเบิดนี่เลย
ยิงแม่งเลย
มา มา
ไอ้โคลนไอ้เด็กโคลนไอ้เด็กโคลน
กระเป๋านะกระเป๋าใครมานี่เร็วๆ ใครจะเก็บกระเป๋าไอ้เหี้ยอ้วก
โอ๊ย ไอ้ไฮโซ
ไอ้โต มึงหลายรอบแล้วไอ้โต
<laughs>
หลายรอบแล้วไฮโซอะไรเนี่ย
เล่นมันดิเล่นมันดิ
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โดนไฮโซ
เออโดนไฮโซไปหน่อย
โดน โดนปลาร้าโดนปลาร้าเค็มของไฮโซ
เอ้ยแล้วใครจะฮิวอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างแม่ง
Cover me.
เดี๋ยวค่อยกลับมา
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้
ถ้าเกิดยังไม่ไปนะ เราต้องขึ้นนี้ดิ มานี่มานี่เราขึ้น
โอเคโอเค
โอ้ยอย่าคนให้จมน้ำว่ายน้ำละบิวว่ายน้ำแล้ว
กูขึ้นมาได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นเนี่ยมันเดินตรงนี้ก็ได้นี่
บิวว่าย อ้าวแล้วกูเอ้าอีกอุ้ย บอกกู
<laughs> ด่านใหม่ด่านใหม่เราไม่รู้นะไม่มีใครรู้เลยหรอก เฮ้ยระเบิด
Need these.
เก็บกันแล้วฟานเซต
มาสิ
เออโซอี้เก็บแล้ว
อ่ะ
Reloading!
มันไม่ให้ตายหมดเลย
โอ้โหเตียงใครไว้ในหน้านอนจัง
นอนไปเลย
โอ้ยไฮโซไฮโซ ไฮโซอ๋อ
โอ้ยกูเจอมันไม่ใช่ไฮโซมันคือ
<laughs> มันมีไฮโซด้วย
สเต็ก สเต็กอกไก่ ในกูเจอไฮโซของจริง
ไม่มึงไป
ต้องกูยิงไฮโซกูอยู่ยิงนี่
ชิบหายละ
เหมือนเฮ้ย
เรียกแขกมาละ
ไปหมดเลยไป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 
ตายให้หมด ไอ้พวกนางงู
Ow! Why you shooting me?
โอ้ย
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว อุ้ย
ปืนกูก็จะหมดแล้ว
ต้มข่าไก่
อะไรเนี่ย ไหนไหน
กูเผาเอง
เผาหน่อยเนี่ย
ไอเลขาไอเลขา
เลขาตัวเองเอ้ยฟันซิกูโดน
โอ้ยฝันซิด
ตายยังเนี่ย
ตายละตายละ
ตายเหอะ
มามามา
โอ้ย
เฮ้ย มันเป็นเหมือนโรงงานอะ อะไรวะ ที่ไหนวะเนี่ย
โกดังเก็บของ มันคือรถไม่ใช่เหรอ
เหมือนโรงรถอะไรอย่างงี้ป่ะแบบพวกแบบอู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อู่ซ่อมรถอ๋อ
เอออู่ซ่อมรถ ฮ่ามันใช่เราซ่อมรถหรือไงวะเนี่ย ไฮโซไฮโซแตกเต็มหน้า
เต็มหน้ากูเลยเนี่ย น้ำลายพุ่งเลย
เอ้ย first day ว่ะ
ใครเนี่ย
มีกันครบหรือยังวะ มีกันครบแล้วเออดีเปลี่ยนปืนก่อนนะลองให้ลองให้
รอให้
นี่ไงนี่ไงมันให้เราทำอะไรวะ โอ้ที่ไหนวะเนี่ย นี่กูไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย
โอ้
นี่ไงยิงไส้แตก
ปีนก็ปีนไม่ได้ มีกรรมกรก่อสร้าง
ไปทางนี้ปะลองเดินดูก่อนไหม
ไปก็ดี
นี่นี่นี่ เออมันรอดได้รอดได้
อ้าวกูเจอแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้วจะตื่นเลย
ตื่นทำไมนอนไป
นอนนอนลงไปครับ
ที่ไหนวะ
รถตรงนี้
อะไรอ่ะปั๊ม fuel
อ๋อ
อ๋อแล้วต้องระเบิดอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เออง่ายๆ เลือดกูเหลืองแล้ว
The generator's off!
เอ้า
อะไรอ่ะ
generator ดับอีกแล้ว
Cover me.
อ้าวเราต้องไปกดเราต้องไปกด
เฮีย
กูกดให้มา
นึกถึงความหลังเลยเวลา generator ดับ <laughs> อารมณ์แบบบิวเลยบิวจะตายหายกันไหมเนี่ย
ได้เลย <laughs> บิวห้ามตายนะมึง มึงฝากฟื้นมาจากหลุมแล้ว
เราต้องไปช่วยกันเปิดอะไปเราไปด้วยกันเปิดฝั่งนั้นยังเปิดละ
ยังเลยโอ๊ย
<coughs> จาม
บีไอบีบอกทำไมกูต้องมาเจออะไรโอ้ยกูโดนชนชุดชุดชุด ไป อืม
ไปเร็วไปเร็วไปเปิดด้วยกันไปเปิดด้วยกัน
บีบอกกูรู้สึกเดจาวูแปลก
เดี๋ยวจ่าวู ไออกไก่อกไก่อกไก่ช่วยกูด้วย
ๆอยู่ไหน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอกไก่ อกไก่
โอ้อกไก่ ไม่
ไอ้เหี้ยมีใครช่วยไหมเออ กูซุ่มด้วยสไนเลยเมื่อกี้
โอ้ยกูจะร้องไห้ ขอบคุณมากฟรานซิส
มากด กดเคแล้วอ่ะต่อต่อ
เหลือไหนเหลือนั้น
ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นอีกที่ที่
Think I'm hurt bad.
เดี๋ยวผมนั่นให้เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวกันให้ครับเดี๋ยวคุ้มกันให้
อืม เดี๋ยวลูกซองโอเคลูกซองนี้โอเคเลย
เรียบร้อยแล้วไงต่อ
ต้องรอเปล่า
ต้องรอนั่นมันยกอ๋อยกไอ้นั่นอยู่ อ๋อไม่ได้ระเบิดยกไอ้ถังเคนออกไป
อ๋อ อืมยกไปซะเกะกะ
นี่ไง เฮ้ยเรากลับไปบ้านก่อนไหม มันมียาด้วยนะ
ไปดิ
บ้านอยู่เนี่ย เปิดประตูได้
ไหน นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
Molotovs over here!
ฟรานซิสไหนมึงเนี่ย
ยาแก๊ส
เออเก็บที
มันเขียนว่าอะไรวะ
อะไรหรอ
อะไรวะกองทัพของพวกกองทัพผิดพระกองทัพก็อะไรอะ
Every damn thing
ริเวอร์ไซด์
กอง
hurts.
กองทัพทำไม่สำเร็จเหรอทำไม่สำเร็จอะไรต้อง
กองทัพ ใช่ Riverside
ริเวอร์ไซด์น่า จะเป็นทะเลมั้งฝั่งน่าเป็นชื่อทะเลแหละฝั่งทะเลที่มันอ่าวอะไรอย่างงี้แหละ
has fallen น่าจะชื่อกองทัพเปล่าหรือว่า
โอ้ เออ โอ้ยไอ้ป้าแตนเฮ้ยไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Jockey!
โอ้ยแจ็ค กี้
Army Fail
ไอ้แจ็คกี้ อ๋อต้องกดด้วย ไปแล้วนะ ตู้ม เสียงดัง
นะชิบหาย
เอามันต้องให้วิ่งเลยไปเลย
ไปแล้ว ข้ามไป
เอ้ยเดี๋ยวเราเคยเล่นกันแล้ววะยังปะยังนี่
น่าจะยัง
โอ้ยกระตุก
เมื่อกี้ใครวิ่งเข้ามาโดนกูตบเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมีขวานมีขวาน
กูเองขวานเลย วันนี้กูจะมาเป็นพนักงานดับเพลิง
ดับเพลิงดับหน้ามันเลย
นะ
<laughs> ดับใส่หน้า
ดับเพลิงเนี่ยแหละบิว บิวเป็นดับเพลิง
ไอไฮโซ
เฮ้ยเนี่ย ตกใจหมด
<laughs>
ทำให้กูตกใจตะโกนหาตรงนี้
เอ้ยโอ้ยไฮโซ
ไอ้ ไฮโซโดนกูยิงแล้ว
โอ้ยอ้วกเต็มหน้ากูเลย
ไฮโซ
อ้วกไฮโซเต็มหน้าเลย
วิ่งมานี่เดี๋ยวกูจัดการเอง
แม่งเอ๋ยอ้วกเต็มหน้าเลย
ไฟไหม้ป่าเดี๋ยวกูดับเพลิงเอง
<laughs> ไปลุยผ่านน้ำต่อ
วิ่งวิ่ง ไปนู่น
นี่ไงนี่ไง
ไป
โอ้ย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 
ไป อ้าวสเต็กมึงเคยโดนขวานดับเพลิงสับปะเนี่ยนะ
ขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วแดกเนื้อสเต็กไปแดกเนื้อสเต็ก
ไปมาแล้ว
ฟันซิด
เฮ้ยไอ้กูเนี่ยความคิด ไม่ต้องห่วงกูมีนี่มึงปาไปไหนเนี่ย
<laughs> โซย
กูบอกให้มึงปาสเต็ก มึงจะแดกเนื้อดิบเหรอ
เฮ้ยมันไปหามึงแล้ว
สมน้ำหน้าโดนซอมบี้แดก
กูหาโซอีป่าใส่ใคร
ไอ้ ปาไปไหนของมันโซอี
ตาบอดนะตาบอด
ขึ้นลงนี่ลงนี่ลงนี่
โอเค
ลงทะเล1 2 3ลงไปเลย
โอเคลงผ่านน้ำไป เฮ้ยบ้าน มีปืนนะฮะหัวปืนนี่แหละ
ไปไม่ ดูครับ M4 มัน ลูกสองเว้ย
ไปฝั่งขวาก่อนดิ เฮ้ยเจอนี่เจอเอเคด้วย
โอเคเฮ้ยอยากใช้ลูกซองก่อนค่อยก่อน
Man, this hurts.
เฮ้ยเจอขวานกูเอาขวานแล้วมา กูเอา AK ดีกว่า AK ละแรงกว่า ไป
อืม
ปืนมันเยอะจริงๆ
เฮ้ย เหมือนหมด
เอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ ขึ้นข้างบนเหรอ
ขึ้นบน
นี่ไงนี่ไง ริเวอร์ไอ้ครับไซด์ไม่ใช่ริเวอร์ไซด์นี่หว่า
เออ ลิก
โดดมาละ
เล็กซ้าย
ไฮโซไฮโซตาย
หน้าผา
อะไรผม
อะไรอะไรมึงขำทำไมเนี่ย มึงจะขำทำไมเนี่ย
โดนไม่โดนด้วย โอ้ยขากูเป๋แล้วลุงขาเป๋กัน3
ขำเนี่ย
คนเลยเนี่ยแต่ลูกลุงยังสบายดีนะพวกผมทำภารกิจให้เนี่ยเห็นไหมคุ้มกันลูกลุง
ดีมากเอาไปเลย
พวกกูไม่เป็นไร <laughs> ให้ลูกต้องรอดก่อน
ไอ้ที่นี่ปล่อยแม่งตอนตายข้างนอกเลย
ปิดอัน
หลบไม่กูยังแค้นไม่หาย
เอาไม่เข้ามาเลย
Everybody inside!
เออฟานซิสงอนนะฟานซิสงอน
บิวฟื้นขึ้นมาก็หาเรื่องฟันซิดเลย
เอามาแล้วมาแล้ว โซอียืนสบาย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
ที่สบายเลย มันมีผู้ชายสามหนุ่ม ไม่ใช่สามหนุ่มคนแก่
เอาไอ้ฟานซิสฮิวดิ
มา จิวดีฟันซิด
<laughs> ทำอะไรเป็นมั่งเนี่ย
ถือของไปเนี่ย มึงถือทำไม อ่ะมาไม่กูเลยอ้าวเอ้า
เอาฟานซิสเอามันเหลือเอามึงฮิวไปก็ได้
เอ้า โซอี้ก็เลือดเต็ม
มันก็ฮิวให้ลูกไปอีกแล้วกันมัน
Are you guys ready?
ต่อขนาดได้พวกกูฮิวให้มัน
Stop squirming, I'm gonna heal you.
ฮิวกันเองนะมันเลือดเยอะกว่าพวกกูอีกโซอี้
<laughs> เออ
Hell, I don't need these.
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ ฟานซิสรีบเหรอยีบยิงเหรอฟานซิสอยากบุกแล้ว โอ้โหออกมาก็เจอเลย
ไปไป ไปไปเนี่ย
อุ้ย
ไปดิ
อุ้ยที่ไหนวะเนี่ย
เออ รั้วรั้ว เออ
ขึ้นไปข้างบน นี่นะอะไรอ่ะลองอ่านดิ
อะไรเออ ฮะ
มันบอกว่าอะไรวะ
ไหน
เราจะไม่ไปบ้านไฟใช่ไหมมันเรียกบ้านไอ้
ไหน
lighthouse คืออะไรบ้านไฟอ่ะไม่ใช่ประภาคารบ้านมันเรียกประภาคารปะ
You don't go to เรา lighthouse น่าจะประมาณ เป็นบ้านเลยบ้านตากอากาศก็ มันชื่อบ้านแหละ
เออบ้าน เออมันเป็นอย่างนั้นเออเราอย่างนั้นแหละ
หรือว่าบ้านนี้น่าจะบ้านนี้แหละบ้าน lighthouse หรือว่าเนี่ยบ้าน light เนี่ย light แสงสปอตไลท์
เออเนี่ยทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย lighthouse
เฮ้ย AK
นั่นแปลว่าบ้านที่มีแสงเนี่ยบ้านแสง
แต่มันไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
จัด ไม่รู้เหมือนกันมันห้ามไปมึงห้ามกูทำไม ฮะ มึงซ่อนสมบัติไว้เหรอ
เราต้องทำอะไรวะ
มึงซ่อนสมบัติไว้ใช่ไหมอยู่ไหน
ไอเด็กไฮโซอะ ไอไฮโซ เออ ไฮโซ ไฮโซตูดใหญ่
ไฮโซสะเทือน สะเทือนบ้านกูเลยไฮโซ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันแต่เอ้ยนี่นะแต่มันชี้ไฟฉายไปฝั่งนั้นนะมันเกี่ยวข้องปะ
อะไร
เพราะว่าดูดิเนี่ยลองเงื้อมาดูดิเห็นไหมประตูมันปิดอยู่ตรงเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยประตูมันปิดอยู่
เดิน lighthouse น่าจะใช่แล้วเราจะลงไปยังไง
อ่ะเอาลองดูไหม
What do you say?
ลองดูก็ได้
Ready?
ประเด็นคือเราจะลงไปยังไงก่อน
โดดลงมานี่นะ
อ๋อโอเคโอเคคือ
ลงมาก็ได้ ไหนๆก็ลองดูแล้ว
ไปลูก เออเรียบร้อยถูกแล้วถูกแล้วไปลูก
นี่ไม่เคยเล่นกันเลยนะในพวกเราเนี่ยอุ้ยทางนี้เหรอแล้วต้องไปต่อมั้ง
The Lighthouse อยู่ไหน
เออ The Lighthouse อยู่ไหนวะมีแต่ป่าเนี่ย
อืมอืม
หรือว่าตามรถไปป่ะเนี่ยบ้านมันทำเป็นไฟฉายบอกนะมันเปิดไฟนั่นน่ะนั่นน่ะ
น่าจะใช่
I have a bad feeling about this.
นั่นป่ะ
เอ้ย yes ถูกต้อง
มีเครื่องอะไรด้วย
เนี่ยไปดูดิไปดูใกล้ใกล้
เครื่องอะไรวะ
อ๋อเครื่องปั่น
เครื่องปั่นไฟ เปิดดิ เปิดแล้วเปิดแล้วฮ่าสบาย
กู้ภัยกำลังมาช่วย กู้ภัยมาช่วยเออมีเอเคด้วยเยี่ยม
มันมาแล้ว มาอยู่ในบ้านมาอยู่ในบ้าน
มันกำลังมาแล้ว
โอ้ยกูได้ไม้เบสบอลกูเอาไม้เบสบอลฟาดแม่งดีกว่า <laughs> กูจะฟาดให้มันกระเด็นเลย
เอาไปฟาดหัวไอโซน
ฟาดหัวไฮโซ
เนี่ย
นี่ไงมึง
เอา
มาฟาดหัว
เอาไปฟาดหัวไอโซมันก็ไปเอาไปฟาด จักรแล้ไอฮันเตอร์ก็ได้
<laughs> กูชอบอ่ะพูดชื่อนี้ไฮโซ
ไอ้นี่ไฮโซนี่ใครมึงไม่เห็นกันเลยเหรอไฮโซอยู่นี่
<laughs> กูไม่เห็นไฮโซ กูขึ้นข้างบนแล้วมา กูไม่อยู่กับพวกมึงแล้วกูอยู่ข้างบนเอง
ต้องรอต้องรอ ไอโซอี
เฮ้ยมันขำได้ด้วยเหรอ <laughs> มึงกด X ดิกด
ใครขับ
X อ่ะกด X แล้วก็ชี้ขึ้นอ่ะกด X ค้าง
อ๋อ ก็ใช่ มันขับได้มันขับได้
<laughs> โซอี้ขำ
<laughs>
<laughs> มึงฟาดมา
โอ้ย
นี่ไงหัวแตก กูจะฟาดเป็นลูกเบสบอลเลย ชาเจอ
เอาไปฟาดจักรแลชาร์เจอร์ที
ฟาดจากกระแลชาเจอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร แอบก่อน
ไอคนไอเด็กที่ไม่ทาโรลออนครับผม มาแตน
เอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
พูด มันเล่นเอเคก็ได้
นี่ไงฟาดหัวพวกแม่งดี โอ้ย
เฮ้ยใครโดนเนี่ย
ช่วยกูด้วย ขอบคุณมาก
แกรอเปแกรอเป ตะโกนทำไมไม่ตะโกนทำไม
<laughs> ขอบคุณมาก หิวก่อนโอ้ยแทงมา
อ้าว มาสเต็กพร้อมกูพร้อมไฟเนี่ยไฟเยอะชิบหายเลย บ้านนี้ยินดีต้อนรับ
<laughs> บ้านนี้ยินดีต้อนรับ
มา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 
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหน
กูก็หาไม่เจอ
มันอยู่ไหน กูหาไม่เจอนี่กู ไออยู่นี่ไอ้เหี้ย
<laughs>
มันทำไมนี่
แทง
ตกใจเฮีย
มันขึ้นมาหากูแล้ว
ไตหลัง สับหน่อยสับสับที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 
อ้อ มันตามไปหามึง ยิงแม่งเลย
เอาปืนมาทำไม
อ้า
โยนไป ทีขอสับที
ช่วยกูด้วย
ขอฟันทีเนื้ออร่อยมากเฮีย ติดมันด้วย
Hold still, hold still. I'm going to get you back on your feet. Then we can help you.
เฮ้ยเรือเสร็จแล้วนี่ใช่ปะ
No problem.
Thanks. I owe you one.
เออยังบอกคิดว่านะ
Watch my back.
เอ้า
ไอ้เฮียเออทำไม ไอ้เฮีย
โหแล้วเพลงขึ้นอย่างงี้โอ้โห
กูโดน
10 อัน เฮ้ย โอ้แล้วดูเพลงดีเพลงระทึกมากอุ้ยไฮโซ
อันแล้วกูจะไป
<laughs>
แล้วโซอี้
งั้นเรายกไกลๆก่อนไหมเนี่ยมายกแถวแถบนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยเอาไปเอาไป
โอ้โซอี้เฮ้ย บอทมันจัดการเองเลยว่ะมึงดูดิ บอทมันไปเก็บแล้วจัดการเองเลย
เอาวะ
ไอ้นู่น ไอ้
<laughs> แต่ทางเหลืองสีทางสีเหลืองนี่คือถ้าเรายิงมันก็ไหม้นะไหม้ได้นะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไป
ลงไปข้างล่าง โอ้ทุกเลือดทุกคนแต่ละคนมึงฮิวกันก่อนไหม
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ป้าแตนป้าแตนยาป้าแตนยา เฮ้ยแต่มันทำเองอะคุยไม่เห็นมันทำเลยเลย
ใช่มันทำกันเองมันเอาไปเติมมันเองนะมึงเนี่ย
ยังไม่เห็นเติมเลย
เฮ้ย อ๋อมันตีอยู่เรื่องอะไรของมึงเนี่ย โยนไปมาโยนไปมางงมาก
โอ้ยช่วยกูด้วยหยัด get lost มาหยัด get lost ยิงแม่งเลย
หิวได้ก็หิวนะโซอี้ทำไมมึงไม่หิว
ลูกสาวทำไมลูกสาวไม่หิว
เนี่ย อะไรวะเนี่ยทำไมมึงเติมอยู่วะเนี่ยโซอี้
<laughs>
เติมไงเนี่ยโยนไปมาโยนถังไปมา ไม่ยอมเติมแต่โยนไปมาเจริญเลย
มันน่าจะแค่หอให้เปล่า
เออมึงเติมกันเป็นไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยมึงด่าลูกแล้ว
มึงกับฟังซิมึงเติมกันเป็นมั้ยเนี่ยกด E ไงเวนกด E
เร็วๆ
กด E
ระวังอย่ายิงไปโดนพื้นนะ
เออ ใช้ขวานนี่เนี่ยมึงเอามานี่เลย
ยื้อให้กูยื้อให้เอาไปไปไปเลยเกียร์นะโอ้โหเลยเกียร์เดี๋ยวไปเอามาให้
สองสามสี่สี่เอานี่เลยเอามานี่กูเอง ต้องให้บิวสอนใครตบหลังกูก็ เช็คกูหน่อยนี่
ไม่ช่วยกันเลย
ไป
โอ้ยช่วยกูด้วย
เอากูโดน
ช่วยด้วย
แม่งลงไปนอนอีก
ระวังระเบิดนะ เอาไปไปไป
โอ้ยเด็กเด็กเด็กกูได้ยินเสียง
เด็กเวน
At this rate.
อ้าว <laughs> ตอนที่ตบอะไรตอนที่ไม่ตบไปแล้ว
<laughs> ไอ้โซอี้มึงถือทิ้งทำไมมึงเอาให้พวกเขาสิเขาจะเติมของ
ไอโซกูเห็นไอโซระวัง
<laughs>
โอ้ย กูเอง เอาไป
เติม
เนี่ย
เจอไหมกูโยนไปทิ้งข้างนอก อยู่
I'm not gonna last much longer.
เอาเลย มา
อ่ะ
เขา
เฮ้ยใครโดนตรงนั้นวะน่ะลูกสาว
มา ใครเนี่ย
แล้วมันไปอยู่โอ้โหแล้วฟานซิ
ลูกสาวกูอยู่นี่ ลูกสาวอยู่นี่
โยนถังทิ้งลงพื้นโอ้โหแล้วข้างล่างนู่นเลย
มึงโดนไปทำไมข้างล่างเนี่ยฮะ
ฟานซิสอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหแม่งโยน มารับด้วยมารับด้วยเลือดจะหมดแล้ว
ฟาซิกมึงจะหลอกฆ่าเพื่อนมั้ยเนี่ย โอ้ยตัวเฮียป้าแตน
โอ้ยป้าแตน
มาช่วยกูหน่อย
ช่วยดีเร็ว
ไปเก็บต่อพยาบาลกันเถอะมา
ๆรีบเติมให้เสร็จก่อนก็ได้นะ
มึงเติมมาหน่อยมึงแย่งมึงไปแย่งกับบอทเติมเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค เติมให้กูเติมให้
เลือดเยอะ เลือดเยอะ
เติม
ฮะ ไปหมด
โซ่ยออกมา แล้วสุดท้ายแล้ว
เอา
ไปเข้าบ้านด่วนเลย
ดี
เข้าบ้านไปฮิวด่วนเลย
เอากระเป๋าไป
เลือดแต่ละคนจะตายห่าแล้ว กูเข้าบ้านแล้ว
เออกระเป๋าอยู่นี่ เนี่ยเก็บให้หมดเลย หมดแล้วเร็วดิ
Cover me.
โซ่ยมาเร็ว มีระเบิดรอบมันไหม
ไป
ไอ้พวกระเบิดเนี่ยเอาระเบิดมา เอาระเบิดมาไปฮิวมึงฮิวมันเลยฮิวให้มันเลยฮิวให้พวกมันเลย
เออ ไม่
เดี๋ยวกูฮิวให้ฟานซิสไอ้ฟานซิส
ล็อกอาทิตย์ไว้
ไอ้ฟานซิสยืนนิ่งอีกแล้ว
This'll help.
ฟานซิสยืนเกาไข่
เออซอยเกาไข่กระติกมา
Not a problem.
ไปไปไป เอ้ยกูมีระเบิดกูมีระเบิดไหนไหนแชงอยู่ไหน
ไม่ห่วงระเบิดเยอะ
สเต็กมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ยปาติดนอนแล้วเนี่ยอยู่ข้างบนมั้ง
ไม่ใช่แต่ฟานซิสเมื่อกี้โดนได้ไงวะ
โอ้ยนู่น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 ในบ้านในบ้านในบ้านมึงตายไปไหนโซอี้
<laughs>
มึงอีกแล้วโซอี้มึงอีกแล้วนะโซอี้ มึงตายไปไหนมึงเนี่ยโซอี้
ยิงหน้ามันยิงหน้ามัน ซอมบี้ไปกัดซอมบี้เอ้ยซอมบี้ไฟกัดว่ะไม่แล้วไม่แล้ว
มาสเต็กสเต็กกูเองมา
เอ้ยมึงไปกัดสเต็กดิ
ฟันไม่เลย ฟันแม่งเลย ฟันสเต็กอยู่
<laughs> นี่ไง
สเต็กตายเรียบร้อยโอ้ยกูนอนด้วย
ตาย เอ้ยมึง
มันตายกูนอนช่วยกูก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เร็ว โซอี้ก็มาช่วยด้วย ช่วยกูก่อน
Don't worry, I got you. You're gonna be fine.
มึงฮิวเลยมึงฮิวเลยเดี๋ยวกูให้ยาโซอี้เองโซอี้อะ โซอี้กินยาโซอี้ทำอะไรมึงดูโซอี้ดิมึงดูโซอี้
เนี่ย อะไรโซอี้มึงฟันใครเนี่ยโซอี้ ไปนู่น เจอ
โซอี้เมื่อกี้เป็นอะไรวะเนี่ย โซอี้
ฟันจิ๊บ
ฟรานซิสดูแลลูกบิวให้ดีดูแลลูกสาวจะแต่งงานกับเธอ
กูไม่ใครเว้ยลูกสาวกูเอง
เฮ้ยมียามียามียาตรงนี้
ไป โอเคเลยเยี่ยมเลยยาเยอะ
เดี๋ยวรอ แต่โซอี้มันกินยาไปแล้วอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สักพักมันหิว
โอเคโอเค
เอ้าหิวทำไมอะโซอี้
อ้าวแต่ของมึงเนี่ยโซอี้
อ๋อ
มึงทิ้งไว้ใครเนี่ย
มึงหิวไอ้ใครวะ
มึงมาส่งต่อให้มึง
ไม่กูมียาแล้ว ไอ้ฟานซิจะตายห่าแล้ว
ทิ้งไว้ใคร
โอ้ยเยอะจัดเลย
โอ้ยกูจะตายก่อนไหมเนี่ย ช่วยกูด้วย
มึงฮิวเลยมึงฮิวเลย มึงฮิวเลย ปิดประตูกันสิวะ
ฟันเฟสเว้ยเลยกูต้องมาคิวให้มึงเนี่ยไป
เอายาไปอะ ยา อ่ะเอายาไป เดี๋ยวกูฮิวแล้วกัน
ลอย โอ้โหเสียงมึงแหลมมาก
เฮ้ยเพลงมาแปลว่าเรือมาแล้วเปล่าไปดูเร็ว
ไปดูดิ น่าจะมา
ไปเร็ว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 
โอ้ยมันมา
กูเผาแทงแล้วเร็วเร็ว ออกไปเร็ว
ไหนตรงนี้ป่ะตรงไหนวะเรืออยู่ข้างล่าง
อ้อ
เรืออยู่ข้างล่างรีบมานี่เลย
เร็วเร็ว โซอี้
นี่ ไอ้ฟันติ๊
กูจะตายหาแล้ว
เร็วๆฟันติ๊รีบมาเลย เฮ้ยโซอี้
โซอี้รีบเร็ว
เอ้า โซอี้กูตายไหมเนี่ย เอ้าโซอี้
เฮ้ยเฮ้ยมัน warp ว่ะมัน warp ข้างหลังเราโซอี้อยู่ข้างหลังเรา
วะ โอเคตกใจหมดรู้ว่าฟิ
โคตร เมื่อกี้เห็นฟิวออกรอบมาเลย
วตาย รู้ว่าฟิวตายแล้ว ขึ้นมานี่
เร็ว
ตรงไหนวะ นี่นี่ นี่โซอี้ขึ้นมา
ไหนไหนนะ เรือยังไม่มาเลย
อย่า ล่วงนะมึง
อันนี้มันแค่เพลงแทงเปล่า แทงโดดมาแล้วช่วยกันยิง
ใช่เหรอ
เอ้า
เอ้า
เออยิงมันแล้ว
รับไปซักแข็งมึงตายไปแล้ว
มันตายสักทีเถอะ โอ้ย
ดีเถอะ
ยิงมันเลย
ตายเถอะ ตายหวยตายไงตายเรียบร้อยแล้ว
แผลนี่ร้องไห้เลยนะเริ่มใหม่แล้วนะ
But it's temporary.
อ้าว
If we don't find you some first aid,
เอออุ้ยหน้ากูแดงแล้ว
Thanks, man.
หัวใจกูเต้นแล้ว
ดีเถอะ
ขำ เริ่มมาแล้วเฮ้ยโซอี้ขำ
มึงเห็นเพื่อนกูแล้วมึงขำมาตัวเอ๊ะ
เอ้าดึงได้เอ้ยมันดึงเพื่อนได้ดึงเพื่อนได้
มาแล้ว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 มา
ดึงได้ดึงอ๋อดึงขึ้นได้ด้วยโอ้ยเร็ว ไปแล้ว
โดดขึ้นมา
โดดขึ้นมาแล้ว
เร็วขึ้นไหมตัวอี้ลง มึงจะลงทำไม มันปล่อยให้ลูกสาวกูตายวะ
เร็วเร็วกูกระสุนจะหมดแล้วเร็วเร็ว เอ้า
โอ้
ตายทั้งเรื่อง
เอ้า
บิวยังโดนกิน
พ่อลูกโดนยำอยู่
ฟรานซิส
เนี่ย
โอ้พอลูกตายรอบนี้
พ่อลูกโดนยำไอ้สัตว์โอ้โห
แต่ถ้าความเป็นจริงมันไม่มีใครตายนะมันต้องไม่มีใครตาย
ไม่ มีใครตาย มึงจีจี
ที่จีที่พ่อตาย
เหี้ยโซอี้มันก็ตายด้วยโซอี้
ตายทั้งลูกทั้งพ่อ